สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับนั้นคืออะไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ มาดูกันค่ะว่า ความสุขที่คุณจะได้รับนั้นคืออะไร ไพ่ตัวตนสัมพันธ์กับใคร หรือใครมาเจอคลิป Random นี้ก็รับพลังงานหน้าไพ่กันไปได้เลยนะคะ ดูสิความสุขที่คุณจะได้รับนั้นคืออะไรบ้าง Page of Pentacles นะคะ อย่างที่แม่หมอเคยบอกนะว่า หุ้น ช่วงก่อนที่มันลงเนาะแล้วแม่หมอก็เคยบอกว่าหุ้นจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะดีดตัวสูงขึ้น ก็น่าจะเป็นช่วงนี้ที่มันกำลังดีดตัวสูงขึ้น ถ้าหุ้นมันเริ่มดีดตัวสูงขึ้น แล้วคุณคิดว่าได้ทุนกลับคืนมาน่ะ อาจจะยังไม่ต้องถึงกำไรนะ ถ้าได้ทุนกลับคืนมาแล้วเป็นจังหวะได้นี่คุณรีบเทขายนะรีบเทขายเพราะว่าหลังจากนี้อีกสักพักหนึ่งอ่ะหุ้นมันจะดิ่งลงชนิดที่ว่ามันจะ ลงยาวเลยค่ะแหละค่ะ ลงจนชนิดที่ว่านานเลยนะนานเลยและอาจจะถ้าเก็บไว้นานอาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะ เพราะว่าภัยพิบัติและภัยสงครามที่มันกำลังจะมาเนาะอย่างที่บอกว่าแม่หมอเห็นเขา เห็นปล่อย นิวเคลียร์ มาตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้วนะไม่นานก็คงจะเกิดถ้ายังไงถ้าหุ้นอย่างที่บอกนะคะว่าหุ้นคุณจะมี ความสุขที่คุณจะได้รับแน่นอนในเรื่องของหุ้นเรื่องของเงินเรื่องของเงินในธนาคารนะคะเรื่องของการลงทุนใดๆที่คุณจะได้เงินเข้ามานะ10 ดาบเห็นไหมใครที่ถูกโกงเงินใครที่หุ้นเขาที่แล้วที่มันตกเงินที่มันดิ่งลงไปแบบชนิดที่ว่าติดลบเลยเนี่ยตอนนี้ถ้ามันขึ้นมาปุ๊บคุณรีบรีบเอากลับคืนมานะคะมันจะมีจังหวะหนึ่งนะคะโดยเฉพาะจังหวะช่วงนี้แหละเท่าที่แม่หมอดูแล้วหุ้นก็น่าจะขึ้นช่วงนี้แล้วนะ เห็นไหมคะความสุขที่คุณจะได้รับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการมีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคง ใครที่ไม่มีบ้านไม่มีช่องไม่เคยมีบ้านเลยคุณก็เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวว่าคุณจะได้โชคลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้เงินก้อนมาเงินจากแชร์เงินจากการธนาคารเงินจากหุ้นเงินจากธุรกิจที่คุณทำมันจะเข้ามาให้คุณ ได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะ ใครที่ยังไม่มีบ้านเหมือนแม่หมออะค่ะยังแบบเหมือนผีตองเหลืองอะตะล่อนตะล่อน <laughs> เล่ไปก็เล่มานะ ความสุขที่คุณจะได้รับคือคุณจะมีบ้านแล้วก็หลายๆคนน่ะ อยากจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวเนาะยังมีความสุขพลัดลูกพลัดเมียพลัดพ่อพลัดแม่พลัดมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีนะคุณก็จะได้กลับมาได้เจอกับคนเหล่านั้นนะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะและที่สำคัญคือ การเงินการทองของคุณก็จะอู้ฟู่ด้วยนะคะเนี่ย10เหรียญคือมัน บริบูรณ์ในด้านของการเงินการทองเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องครอบครัวหรือว่างานกงสีอ่ะคุณจะมีงานธุรกิจกงสีที่ไปได้ดีที่เจริญได้ดีนะคะอันนี้คือความสุขที่คุณจะได้รับนะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานี่ มีข้าทาสบริวารพร้อมด้วยนะ บางคนอาจจะได้โยกย้ายหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่าไปซื้อของที่ที่ซื้อบ้านในที่ที่มันอาจจะอยู่ในลักษณะชนบทหน่อยนะคะก็ไม่ใช่ว่าถึงขั้นชนบทแบบบ้านนอกบ้านนอกนะมันก็คือเป็นลักษณะเหมือนชานเมืองอะแต่ว่ามันมีสภาวะแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาแม่น้ำ ความสุขสมบูรณ์ความบริบูรณ์ในด้านของธรรมชาตินะคะคุณอาจจะได้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าบ้านปลายชีวิตคุณฝันว่าคุณอยากจะมีครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขในสถานที่แบบนั้นนะอยู่กับลูกหลานเหลนโหลนมามีเงินมี เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเหรอ มีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงมีกิจการที่มั่นคงมีการเงินที่มั่นคงแน่นอนว่าคุณได้สิ่งเหล่านี้นะเนี่ยความสุขที่คุณจะได้รับแหละ ถึงแม้ตอนนี้คุณจะทุกข์ คุณจะเหนื่อย คุณจะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้มันเลยวัยกลางคนมาแล้วเนาะขามันก็อาจจะสั่นๆบ้างเนาะมันอาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะว่าอายุมันเยอะขึ้นใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะในบ้านปลายชีวิตของคุณหรือต่อจากนี้คุณน่ะจะได้สุขสมหวังนะสุขสมหวังในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของเงินทองแหละโง่ดีจังเลยอ่ะนี่1เหรียญนะ ความสุขของใครบางคนคือการถูกลอตเตอรี่ <laughs> ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ถูกป่ะรางวัลนี้ก็รางวัลที่1ได้เลยล่ะค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแจ็คพอตแบบว่าพันล้านเหมือนเมืองนอกเขานะถ้าพันล้านมันต้องเป็น King Pentacle เดี๋ยวเรามาดูว่า King จะขึ้นป่ะแต่ว่า10เหรียญนี่ก็อาจจะระดับรางวัลที่1แบบ10ล้าน20ล้าน30ล้านประมาณนี้นะคะโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วเนอะสำหรับแม่หมอนะได้สัก 4-5 ล้านนะแม่หมอก็สบายแล้วก็มีบ้านมีรถ มีงานเล็กๆของตัวเองนะอยู่กับลูกหลานอยู่กับพ่อแม่ก็มีความสุขแล้วนะ เนี่ยความสุขของคุณคือขอเถอะนะหวยรางวัลที่1ใช่ป่ะ ความสุขแม่หมอก็ประมาณนี้เหมือนกันแหละเราก็รอกันนะเขาบอกว่าจะได้ไพ่บอกว่ามีได้ก็มีได้แหละเราเชื่อตามหน้าไพ่เนาะ ต่อสิว่าความสุขของคุณที่จะได้รับคืออะไรเอ่ย แหม Queen of Cup ใครที่รู้สึกว่า เหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวเดียวดายผิดหวังในความรักมาตลอด ชีวิตอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่กับความรักที่มันไม่เคยสมหวังและพยายามที่จะปล่อยวางชีวิตเพื่อที่จะเข้าสู่ทางธรรมบางคนภาวนาตัวเองว่าอยากจะบรรลุขอบรรลุโสดาบันได้ไหมชาติพวกนี้ไม่ต้องอะไรมากละโสดาบันนะโสดาบันก็คือบรรลุศีล8นะคะ คุณจะได้บรรลุไหมความสุขของคุณอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะเนี่ยคุณจะได้บรรลุโสดาบันบรรลุโสดาบันคือเข้าใจลึกซึ้งถึง ศีลแปดนะคะศีลแปดการปฏิบัติซึ่งศีลแปดได้นั่นเองนะ ศีลแปดเนี่ยมันยากกว่าศีลห้าตรงไหนบอกแค่ศีลห้าบางคนยังทำไม่ได้เลย ศีลแปดนี่หมายถึงว่าการนึกคิดอะคำพูดที่มันส่อเสียดหรือความคิดที่มันไม่ดีตรงนั้นนะมันต้องไม่มีไงค่ะถึงจะเข้าสู่ศีลแปดได้เนาะจิตคือคิดแต่ในเรื่องของกุศลนะคะไม่มีอกุศลในจิต ในความคิดหรือในวาจาที่เปล่งออกไปนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะคุณจะได้บรรลุตรงนี้นะเข้าใจชีวิตมนุษย์มีแต่การอภัยทานแน่ความสุขของคุณคุณใครได้สิ่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ ความสุขของคุณอาจจะคือการได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นงานใหม่ก็ดีเขาบอกว่าได้นะคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนบางคนอยากย้ายไปอพยพไปอยู่ต่างประเทศอะค่ะสุขสมหวังนะคะความรักคู่ครองบางคนบอกว่าอยากได้คู่แท้อยากได้คู่ twin flame นั่นคือความสุขในชีวิตที่ฉันปรารถนาน่ะได้ไหมได้สิไพ่แม่หมอเนี่ยใจดีใจดี <laughs> องค์เขาใจดีนะ เขาให้แหละคุณอธิษฐานความสุขอะไรมาเนี่ยเขาให้หมดเลยเห็นปะ บางคลิปนะบางคลิปของแม่หมอเนี่ยลูกค้าลูกดวงนะบอกว่าเนี่ยหนูอธิษฐานขอให้แม่หมอเนี่ย ได้ดูแรนดอมที่เกี่ยวกับชีวิตของหนูเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วอธิษฐานแล้วได้ผลจริงๆนะองค์ของแม่หมอก็ให้ก็เปิดออกมาปุ๊บคือดวงชะตาของเขาตรงกับของเขาคือเกือบ 100% เลยล่ะคุณสามารถอธิษฐานเข้ามาได้นะคะถ้าโดนจิตเจอแล้วหรือว่าจัดลำดับถึงคิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีแรนดอมถึงหัวข้อที่คุณต้องการนั่นแหละค่ะ สองถ้วย True Love อยากเจอรักแท้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะขอเถอะครั้งสุดท้ายรักครั้งสุดท้ายขอเป็น True Love ได้ไหมคะขออยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องเหงาหงอยเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแก่เฒ่าคนเดียวไร้คนเหลียวแลไร้คนเคียงคู่กายได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณจะได้เจอรักแท้ที่เป็น twin flame ของคุณ รักต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาต่างวัยกับคุณนะคะต่างวัยอย่างสิ้นเชิงแต่ความรักนั้นเข้าอกเข้าใจกันนะเข้าอกเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องอะค่ะไม่ว่าวัยจะต่างกันขนาดไหนด้วยประสบการณ์ชีวิตที่มันมีมาเหมือนกันเขาจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลหรือว่าได้เจอกันแบบปุบปับในโลกโซเชียลนะคะ ใครที่ก่อนหน้านั้นมีความทั้งงอนทั้งแง่นนะมีประเด็นต่อกันก็ตามนะจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่สำคัญไม่ใช่เข้ามาธรรมดานะคะเข้ามาพร้อมกับอาจจะให้แก้วแหวนเงินทองอ่ะก็คืองานมั่นงานหมายนะคะหรือว่าให้แหวนให้เพชรให้พลอยให้อะไรก็แล้วแต่หรือบางที่อาจจะให้อสังหาริมทรัพย์กับคุณคือมาแต่งงานแล้วมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะมาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือ อาจจะรับคุณไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเพื่อไปสร้างครอบครัวกับเขาก็ได้นะคะคือความสุขของคุณอาจจะมาทั้งคู่มาทั้งเงินนะคะแล้วก็ได้อยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุข ใครปรารถนาสิ่งใดอีก ความเจ็บป่วยบางคนป่วยเรื้อรังอ่ะผ่าตัดกำลังผ่าตัดหรือผ่าตัดมาหลายรอบแล้วโดยเฉพาะเกี่ยวกับ เบาหวานความดันหัวใจภูมิคุ้มกันบกพร่อง กระดูกกระเดี่ยวหรือประสบอุบัติเหตุเนี่ยอยากจะหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยตรงนี้แน่นอนที่สุดค่ะคุณจะหลุดพ้นนะคะโดยตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยเห็นปะคุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยนะคะจะค่อยๆบรรเทาขึ้นนะคะจนไปสู่ ความหายเป็นปกติได้นะอาจจะใช้เวลาไม่มากด้วยซ้ำไปถ้าไพ่แปดไม้เท้าขึ้นหมายความว่าสุขภาพคุณจะดีวันดีคืนนะเนาะ โอเคนะถ้าคุณอยากหายป่วยเร็วๆนั่งทำสมาธิเยอะๆนั่งทำสมาธิเยอะๆรับรองว่าเป็นยาวิเศษค่ะยาวิเศษที่รักษาได้ดี แต่ถ้าคุณป่วยหนักๆก็อย่าลืมว่ายาวิเศษทางธรรมมันก็ต้องควบคู่กับ ทางเคมีด้วยเนาะก็คือไปหาหมอนะคะทางโลกด้วยนะคะก็คือให้หมอรักษาด้วยขณะเดียวกันอย่างเช่นคุณป่วยเกี่ยวกับหัวใจเหรอเกี่ยวกับอะไรที่มันรุนแรงและอันตรายนะ ถ้าหมอเขาสั่งให้กินยาคุณต้องกินยาควบคู่ไปด้วยนะคะเพราะบางครั้งบางคนโดนคุณไสยมนต์ดำอ่ะโดนคุณไสยมนต์ดำนานจนมันเข้าตัวมันก็คือเป็นไงคะมันก็จะเจ็บป่วยนะเจ็บป่วยเรื้อรังแล้วจะเจ็บป่วยเรื่อยๆบางทีไปหาหมอก็ไม่เจอสาเหตุแต่มวลป่วยไปเรื่อยๆอ่ะ บางคนก็เป็นถึงแบบระยะขั้นที่4เลยก็มีนะถ้าเกิดไม่รีบแก้คุณไสย ดังนั้นถ้าคุณเจอคุณไสยรีบแก้นะคะแล้วก็รักษาทางโลกและทางธรรมอย่าลืมนะคะแล้วคุณก็จะปลอดภัยนะและร่างกายจะฟื้นได้เร็วขึ้นนะคะจะอยู่รอดปลอดภัยนะ บางคนบอกว่าเนี่ยแฟนเจ็บป่วยอ่ะอยากให้เขาหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วกลับมามีครอบครัวแข็งแรงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ค่ะความสุขนั้นที่คุณปรารถนามันจะได้สมใจหวังนะคะ มีอะไรอีกไหมมีความสุขใดๆที่คุณจะได้รับอีกไหมคะ Page of Wands นะคะ1ถ้วย5ถ้วย4ถ้วยKnight of Swords ใครที่ก่อนหน้านั้นเคยทำผิดพลาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปนะคะ คือประเด็นน่ะอาจจะคุณเนี่ยแหละเป็นคนผิด ทำให้ความสัมพันธ์มันชะงักไปก็ดีแล้วอยากได้รับการอภัยโทษนะคะได้รับการยกโทษจากเขาได้รับการแบบว่าเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่ได้ไหมให้เขาอภัยให้คุณ แล้วก็กลับเข้ามาเริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ไหมนั่นอาจจะเป็นความสุขของคุณที่คุณปรารถนานะคะขอให้เขายกโทษให้ขอให้เขามาเริ่มต้นรักใหม่รักที่มันเติมเต็มหัวใจกันรักที่มันเข้าอกเข้าใจกันขอให้เขาเลือกเราอย่าเพิ่งไปเลือกใครแต่จะได้ไหม ได้ค่ะสุขสมใจหวังนะคะหนึ่งถ้วยกับ เด็กถือไม้คุณจะได้รับข่าวการคืนดีการย้อนกลับมาของคนรักเพื่อที่จะมาขอโทษคุณนะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยย้อนกลับไปขอโทษเขาก็ดีคุณจะได้รับความสุขสมหวังนะ ไม่ต้องลังเลใจเขาบอกไม่ต้องลังเลใจที่จะขอโทษนะคะรีบไปขอโทษนะคะชีวิตจะได้ไม่รู้สึกว่า อยู่กับปมอดีตที่มันเศร้าอยู่กับปมอดีตที่มันผิดพลาด ตลอดเวลาถ้ามันผิดพลาดก็แก้ไขค่ะ มันไม่มีคำว่าสายเกินไปที่คุณจะเอ่ยคำว่าขอโทษแล้วรีบแก้ไขตัวเองแต่ถ้าคุณไม่คิดจะเอ่ยคำว่าขอโทษไม่คิดจะแก้ไขตัวเองนั่นน่ะคือความผิดพลาดทางชีวิต ที่มันจะผูกไปกับคุณจนวันตาย แล้วตายแล้วก็ยังเป็นผีที่มันไปไหนไม่ได้อีกเพราะว่ามันติดบ่วงติดบ่วงความทุกข์อยู่ตรงนี้ค่ะถ้าคุณไม่อยากเป็นผีเร่ร่อนติดบ่วงนะในขณะที่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าเป็นผู้ผิด รีบค่ะรีบไปขอโทษเขาแล้วถ้าคุณแค่ขอโทษเขาเนี่ยไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรแต่มันทำให้คุณสบายใจไงได้รับคำตอบแล้วเนี่ยมันจะคืออะไรก็ช่างแต่อย่างน้อยคุณรู้สึกว่า คุณหมดความผิดตรงนั้นไปแล้วไง โอเคป่ะตายไปจะได้ไม่เป็นผีติดค้างแล้วไม่ได้ไปผุดไปเกิดไงเรื่องของเรื่องก็เป็นอย่างนี้ค่ะแต่สิ่งที่คุณไปขอโทษขออภัยกับเขาเนี่ยคุณจะได้รับความสุข ได้รับความสมหวังที่ดีตอบกลับมานะคะ ดังนั้นเขาบอกว่ารุดหน้าเถอะค่ะรีบรุดหน้าไปขอโทษเขาในสิ่งที่ทำผิดไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้สลับตัวตนได้นะคะใครที่มาฟังคลิป Random นี้บางคนอาจจะอีโก้จัด เฮ้ยฉันหยิ่งฉันอีโก้แต่แม่หมอจะบอกว่าความมีอีโก้ของคุณแล้วมันทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจอยู่อย่างนี้ คุณจะมีไปทำไมถ้าอีโก้แล้วทำให้มีเป็นทุกข์ถูกไหมแม่หมอว่าสู้แม่หมอไม่มีอีโก้ตอนนั้นยอมไปขอโทษแล้วแบบชีวิตมีความสุขเป็นหนึ่งถ้วยหลั่นล้ายังจะดีกว่าอีกดีกว่ากินอีโก้ตัวเองและกินน้ำตาตัวเองตลอดเวลาถูกไหมคะ อีโก้ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเก่งนะแต่หมายความว่าคุณเป็นคนขี้ขลาดนะคะสำหรับแม่หมอเพราะคุณกลัว คุณกลัวว่าคุณจะเสียใจคุณกลัวว่าคุณจะ ผิดหวังอ่ะคุณกลัวว่าตัวคุณเองจะไม่สมหวังมันคือความกลัว แต่สำหรับคนไม่มีอีโก้ ไปขอโทษเขาถ้าคุณรู้สึกว่าผิด นะคะแล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ดีหนึ่งถ้วยกลับมามันจะทำให้คุณสุขสมหวังนะคะโอเคไหม แต่ถามว่าเรามีอีโก้คำว่าอีโก้คือ เราควรจะหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีแบบว่า ถ้าใครมาชวนเราทำในสิ่งที่ไม่ดีเอ้ยเรามีศักดิ์ศรีนะเราไม่ทำอะไรชั่วๆหรอกอันนั้นอีโก้อย่างนั้นแม่หมอ ยินดีด้วยเลยนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกที่ควรแต่ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วคุณเป็นคนผิดอ่ะคุณจะไปกินอีโก้ทำไมในเมื่อคุณผิดคุณก็ขอโทษเขาแล้วคุณก็จะได้สบายใจนะคะแล้วก็รีบรุดหน้าด้วยเขาบอกอย่าช้า แล้วความสุขรอคุณอยู่การเริ่มต้นใหม่เนี่ยรอคุณอยู่เห็นไหมเด็กถือไม้เท้ากับ หนึ่งถ้วยเขาก็รอคุณมาขอโทษอยู่นั่นแหละ หรือไม่ก็คุณก็รอเขามาขอโทษอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ยอีโก้เธอเมื่อไหร่มันจะหมดสักที จะให้ฉันคนไม่ผิดไปขอโทษเธอหรือยังไง นะ ดูสิ เอาไปขอโทษค่ะความสุขได้มานะคะดูซิมีอะไรอีกไหมอีกสัก5ใบละกันเนาะ6ไม้เท้าใครปรารถนาอยากรับราชการคะอยากสอบบรรจุได้อยากได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ผู้บริหารระดับสูงตำแหน่งที่มันมั่นคงไม่ว่าจะในประเทศหรือนอกประเทศรอคอยมานานสร้างผลงานมานานแล้วสุขสมหวังค่ะสุขสมหวังนะทำโครงการใดๆทำสิ่งใดๆมาตั้งนานเตรียมรับโบนัสเตรียมรับรางวัลที่คุณทุ่มเททุ่มใจเหน็ดเหนื่อยมา แทบจะค่อนชีวิตนะคะได้นะคะสุขสมหวังและข่าวดีรอคอยอยู่นะคะข่าวดีทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของรักทั้งเรื่องของเงินทั้งเรื่องของบ้านทั้งเรื่องของลอตเตอรี่อุ้ย <laughs> มันมาถึงแล้วไงโหเนี่ย หกไม้เท้านะกว่าจะเดินทางมาถึงได้ปาเข้าไปค่อนชีวิตเลยค่อนชีวิตแล้วด้วยแม่หมอนี่เลยค่ะมันมาถึงแล้วมันมาถึงแล้ว ชีวิตคุณจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ จุดพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตจากความเจ็บปวดจากความรวดร้าวจากความสูญสิ้นจากความล้มละลายจากวินาศกรรมอะไรก็ดีนะจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณครั้งใหม่ ปรับเปลี่ยนชีวิตคุณครั้งใหม่นะคะ ไปสู่ความเป็นราชินีมันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหม4ใบก็พอละ <laughs> จบใบแค่นี้ก็พอละ เอาเป็นว่า ถ้าเขาบอกว่าถึงจุดพลิกผันตัวเองหมายความว่าคุณลุกขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นมาทำเลยลุกขึ้นมาเอ่ยคำขอโทษเขาลุกขึ้นมาคว้างานลุกขึ้นมาทำโครงการลุกขึ้นมาเร่งสร้างผลงานลุกขึ้นมาซื้อลอตเตอรี่กันเถอะลาล่าเลขอะไรดี <laughs> ใครมีเลขเด็ดบอกแม่หมอได้ละกันเผื่อในชีวิตจะถูกกับเขาบ้าง ใครเตรียมซื้อขายบ้านอสังหาริมทรัพย์สุขสมหวังนะคะใครจะเดินทางไปหาคู่ครองไปแต่งงานน่ะสุขสมหวังนะคะเขาบอกว่าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะแล้วสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจุดพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตครั้งนี้ของคุณจะนำมาซึ่งความสุข ความสุขที่ดุจดังราชาราชินีดังคุณนายคุณชายนะคะ คุณผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์คุณผู้หญิงก็สามีอุปถัมภ์แล้วเนาะก็ประมาณนั้นนะสุขสมหวังทุกด้านพรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่างยิ่งกว่าพรั่งพร้อมนะคะเนี่ยดูหน้าไพ่สิ มันจะมีอะไรสุขกว่านี้อีกไหมถามหน่อยเถอะเนี่ยความสุขที่คุณจะได้รับเห็นปะ มันสุขสมบูรณ์ทุกอย่างเลยอ่ะ บ้านช่องเงินบุตรหลานที่อยู่ความรักเงินงานที่มั่นคง รางวัลที่จะได้เงินทองมากมายเนี่ยมีคนดูแลด้วยอย่างดีนะคะโอ้ยสภาวะแวดล้อมความเป็นอยู่ก็สุขสบายอากาศสดชื่นอยู่อย่างคุณนายคุณชายนะคะโอเคนะนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับนะคะเรามารับพลังงานหน้าไพ่นี้กันเลยเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ